ชานม ชานม แยะ แยะ ทำอะไร ฮะ ง่วงนอนแล้วไปนอนไป เร็ว เร็ว ชานม มานี่ มา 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 เร็ว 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 ตามมา ตามมา เร็ว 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 ตามมา ตามมา ชานม ตามมา ตามมา มา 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 เฮ้ย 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 รถคันใหญ่มาแล้ว รถคันใหญ่มาแล้ว เฮ้ย รถคันใหญ่มา รถคันใหญ่มาใช่ไหม จับ จับ จับได้ไหม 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 งอแงเนี่ย เมื่อกี้งอแงเนี่ย งอแง งอแงใช่ไหม อยากให้เล่นด้วย อยากให้เล่นด้วย โอ้ย อุ้ย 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 เฮ้ย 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 จับได้ไหม จับได้ไหม งอแงไม่ยอมนอนใช่ไหม งอแงไม่ยอมนอน อุ๊ย อยู่ไหนละ เฮ้ย รถคันใหญ่มา คันใหญ่มาใช่ไหม เฮ้ย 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 เสร็จแน่เลย เสร็จแน่เลย กัดชานมแล้ว กัดชานมแล้ว <laughs> เฮ้ย ไปนู่นแล้ว ไปเร็ว เร็ว เร็ว ตาม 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 อันนี้มา มา มา ตามมา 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 เร็ว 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 มาไหม ชานม อ้าว หมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วใช่ไหม หมดแรงแล้ว หาคนเล่นด้วย เอา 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 หมุน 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 ไปนู่นแล้ว